เขมรมันจะมีเรือดำน้ำ2ลำ และในขณะนี้พม่ามีเรือดำน้ำ3ลำในขณะที่ประเทศไทยนี่ไม่มีสักลำไม่มีสักลำเรือดำน้ำ มีแต่นักการเมืองเหี้ยๆเต็มสภาที่เขาว่ากันนะ ฉะนั้นทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเราเป็นหนี้มากมายแล้วแถม เอาเงินมาแจกคนละหมื่นละหมื่นนี่หมดไปกี่แสนล้าน กี่แสนล้าน หนี้ตอนจำนำข้าวก็ยังใช้เขาไม่หมด พลเอกประยุทธ์มาใช้หนี้ไปสัก 5-6 แสนล้านมั้งเพราะทั้งหมดเนี่ยมัน 881,262 ล้านบาท 880,000 เกือบ 900,000 ล้านนะ ฉะนั้นมันจึงเป็นเหตุผลที่คนถามว่าทำไมผมไม่แตะพลเอกประยุทธ์ท่านขึ้นไปเป็นองคมนตรีแล้วท่านไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมืองแล้วเหมือนกับทักษิณถ้าคุณกลับไปเลี้ยงหลานอยู่กับบ้านใครก็จะมาแตะต้องคุณ ผมไม่ได้ไปอิจฉาริษยาตามที่คุณกล่าวหาผมหลายคนออกมากล่าวหาผมไอ้บุญรวีมึงไปอิจฉาทักษิณกูจะอิจฉาทำหาอะไรเนาะ เขารวยเป็นแสนล้านแต่หน้าที่ของผมคือการวิพากษ์วิจารณ์หน้าที่ของผมคือยืนเคียงข้างประชาชนเป็นปากเสียงกับประชาชนไม่ดีเหรอพี่น้องประชาชนมีคนอย่างผมไม่ดีเหรอ คุณจะเอาห่อหมกกับไอ้รัฐบาลฝ่ายแดงหมดเหรอ บ้านเมืองมันจะไปไหนโอ้ดีครับท่านเยี่ยมครับนายดีครับยอดเยี่ยมครับท่านนะเสร็จแล้วไปถามเป็นไงโอ้โหชาวยิมอพยพมาอยู่ปลายเนี่ยมาอยู่ประจำจริงๆ 3,000 คนมันหลั่งไหลเข้ามาเนี่ยถึง 30,000 คนโอ้ไม่มีนะคะตรวจสอบแล้วไม่มีนะคะ นี่รัฐบาลฝ่ายแดงครับ สร้างปัญหาตลอด สร้างปัญหาตลอด สมัยคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยที่ผมบอกแล้ว เมษานี่จะกลับบ้านได้หรือเปล่าแต่ผมฟันธงว่ากลับไม่ได้ นะรอพี่ที่ดูไบไง ผมพาดหัววันก่อนว่ารอพี่ที่ดูไบ ฉะนั้นตอนพลเอกประยุทธ์ไหนเล่าให้ฟังตรงๆเลย ตอนที่พลเอกประยุทธ์มาเป็นรัฐบาล ต้องจัดสรรงบประมาณชำระหนี้แทนนายกยิ่งลักษณ์ปี 57 2557 จัดสรรไปเท่าไหร่ครับ 52,207,087 บาท ประมาณเลขกลมๆคือ52 ล้าน ปี 58 เลขกลมๆคือ24 ล้าน ปี 59 ไม่มีชำระ ปี 60 ประมาณสัก21 ล้าน ปี 61 28 ล้านเกือบ29 ล้าน พอมาปี 2062 24 ประมาณสัก24 ล้านรวมกันเป็นทั้งหมดเนี่ย151 ล้าน151 ล้านเกือบ152 ล้านตัวกลมๆนี่คือการใช้หนี้ แล้วก็มาใช้หนี้ต่อไปอีกใช้หนี้ต่อไปอีกเพราะพลเอกประยุทธ์อยู่ถึงปี 2566 ต้นปี เรียกว่ารวมหลงจ้งทั้งหมดแล้วใช้หนี้ไปประมาณสัก 5-6 แสนล้าน ยังเหลือหนี้ ที่สร้างหนี้ไว้กับประเทศไทยอีกประมาณสัก2 แสนล้าน ตัวเลขพวกนี้เป็นตัวเลขที่เอาเงินมาจากธกส.ธนาคารเพื่อการเกษตรนี่ผมเล่าง่ายๆให้ฟัง เล่าง่ายๆให้ฟัง ฉะนั้น รัฐบาลชุดนี้มันไม่มีเงิน พี่น้องทั้งหลายที่เป็นชาวนา ท่านอาจจะไม่รู้หรือท่านรู้แล้ว ไม่มีเงินเขาก็เลยทำเป็นหูทวนลมเนี่ย รับปากว่าจะช่วยตรงนู้นช่วยตรงนี้เวลานี้ยังไม่มีมันยังไม่มีเงิน กำลังหาเงินที่จะมาแจกเฟส3อยู่คนละหมื่นคนละหมื่นคนละหมื่น กำลังหาเงินอยู่2เฟสเนี่ยใช้เงินไปหลายแสนล้าน แล้วเท่าช่วยเหลือกันหมดประเทศเนี่ย ถามว่าจะเอาเงินที่ไหน ฉะนั้นเขาก็พยายามไง หลายคนถามบุญรวีพยายามไงพยายามที่จะเข้าไปควบคุมธนาคารแห่งประเทศไทยคือแบงก์ชาติควบคุมยังไงเอ้า ผู้ว่าการธนาคาร แห่งประเทศไทยหรือผู้ว่าการแบงก์ชาติเขาก็จะ ครบกำหนด ในการว่าจ้างแล้ว ภายในเดือน2เดือนอะไรเนี่ยคุณเศรษฐวุฒิไปแล้ว เมื่อคุณเศรษฐวุฒิไป ก็ต้องได้คนของพรรคเพื่อไทยเข้ามา ประธานธนาคาร ซึ่งเป็นประธานกรรมการก็ต้องได้คนของพรรคเพื่อไทยเข้ามาคือเขาต้องการจะมาควบคุม เขาบอกว่าธนาคารจะต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับรัฐบาล เมื่อเข้ามาควบคุมแล้วเนี่ยผมพูดไว้หลายครั้งแล้วสิ่งที่ผมเป็นห่วง ผมก็ต้องตะโกนเจ้าข้าเอ้ยทำไมวะบุญรวีระวังโจรมันจะปล้นปล้นอะไรวะ ปล้นแบงค์ชาติสิเว้ย ถามว่ามันมีอะไรในแบงค์ชาติก็ผมบอกหลายครั้งแล้ว ว่ามันมีทุนสำรองระหว่างประเทศ8ล้านล้านที่จริงมัน 8.49 ล้านล้าน เป็นดอลลาร์สหรัฐอเมริกานะครับไอ้8ล้านล้านนี่ เกือบ 8.5 ล้านล้านเนี่ยเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกา แล้วยังมีทองอีก มีทองเท่าไหร่บุญรวี ทองเนี่ยจากการสะสมของรัฐบาลต่างๆที่ผ่านมาในอดีต สมัยยิ่งลักษณ์ไม่เคยสะสมทองไม่เคยซื้อทองสมัยทักษิณก็ไม่เคยซื้อทองเข้าทองพระคลัง และสมัยแพทองธารก็ไม่เคยซื้อทองเข้ามามีแต่เอาออกไป นอกนั้นเขาซื้อทอง ธนาคารแห่งประเทศไทยซื้อทองกลับเข้ามากักตุนไว้ แม้กระทั่งทองพระราชทานพระองค์ก็ ซื้อทองมาให้รัฐบาล หลวงตามหาบัว อุตส่าห์ อดหลับอดนอน ตลอดธุดงค์ไปเพื่อขอเรียรายประชาชนตอนนั้นเราเป็นหนี้ IMF เป็นหนี้ IMF ก็เอาทองเข้ามา เอาทองเข้ามาหลวงตามหาบัวเนี่ยเอาทองเข้ามาเยอะแยะในแบงก์ชาติเรียรายเข้ามาคนก็บริจาคกันมากมายผ่านหลวงตามหาบัวอย่างที่เรารู้กันอยู่ จนเวลานี้เรามีทองถึง 494,783 ล้านบาท น้ำหนักนะฮะ เกือบ500,000 ล้านบาทนะลองไปคูณนี่ บาทละเท่าไหร่เป็นเงินเท่าไหร่ นี่คือความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ ปฏิเสธไม่ได้แต่รัฐบาลนี้อยู่มาจะ2 ปีแล้ว ทำอะไรบ้าง ทำอะไรบ้าง